เที่ยงนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โครงการ Plum Condo Bangkae ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าทางเข้าโครงการแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าด้านหน้าโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงใหญ่มากเลย เพียงเลี้ยวซ้ายออกไป 3-5 นาทีก็ถึงเดอะมอลล์บางแคแล้วครับ
Oh, wow.
ใครกำลังมองหา Condo ย่านนี้อยู่ Plum Condo Bangkae ล้านต้นๆ สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีให้คุณได้ Condo ที่นี่มีทั้งหมด 2 อาคารนะครับ A และ B B จะอยู่ด้านหลังฝั่งโน้นนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน
พื้นที่ส่วนนี้เป็นล็อบบี้อาคาร B รับรองลูกบ้านได้เป็นอย่างดี ห้องที่จะพาไปชมอยู่ห้องริมสุดทางเดินเลยนะครับ เป็นห้องริมเลย ห้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีใกล้ชิดธรรมชาติ จุดเด่นของห้องนี้คือมีหน้าต่างสองฝั่ง หลีกเลี่ยงห้องที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆ ไม่อึดอัด ทำให้ห้องนี้ดูโปร่งสบาย ที่สำคัญรับลมธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณต้องการ เมื่อเปิดหน้าต่างแล้วมองออกไปจะเห็นว่าห้องจะอยู่ระดับเดียวกับยอดไม้ ไม่มีผลต่อการบดบังทัศนียภาพของห้องแต่อย่างใด เขียว เย็นสบายตา ลมธรรมชาติ เปิดรับลมทั้งสองฝั่ง ทำให้ห้องมีการถ่ายเทอากาศได้ดีขึ้น ปรับทัศนียภาพในการอยู่ ทำให้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ดีขึ้น มาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ มีโซนฝั่งเปียกและฝั่งแห้ง ฝั่งขวามือนี้เป็นโซนของอาบน้ำ พื้นที่ในห้องน้ำดูใช้ได้เลยครับ ไม่เล็กเลยสำหรับใช้สอย ผมเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ด้วยระดับความสูงเกือบ 180 ก็ดูไม่อึดอัดเลยนะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับยังมากพอที่จะสามารถวางชุดโต๊ะทานอาหารได้อีก 2 ที่ ส่วนบริเวณระเบียงด้านนอกยังวางถังซักผ้าขนาดใหญ่ไว้ 1 ถังนะครับ และพร้อมกันนี้ยังติดตั้งมุ้งกันนกอยู่ด้านนอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบก็สามารถนำออกได้นะครับ มุ้งตัวนี้ ห้องพร้อมสำหรับอยู่ หรือต้องการที่จะเป็นเจ้าของเพื่อปล่อยเช่า ผมก็ยินดีนะครับที่จะหาผู้เช่ามาให้กับเจ้าของรายใหม่ได้ มีบริการหลังการขายให้ครับ ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนกลางของโครงการนี้กัน ไปกันครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 ของอาคาร A กันแล้วนะครับ ห้องนี้ที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นห้องรับรองนะครับ ห้องนี้กว้างขวางโซฟานี่มากมายเลยครับ เอาไว้รองรับกับลูกบ้านทุกๆคนที่มารอสมาชิกในครอบครัวมาออกกำลังกาย ฟิตเนส มาว่ายน้ำ ถ้าใครไม่ได้ทำกิจกรรมก็มานั่งรอกัน ห้องน้ำแยกชายหญิงอีกได้อย่างชัดเจนนะครับ มีส่วนของ ตู้เก็บของด้วย มาดูในส่วนของห้องฟิตเนสกันนะครับ ห้องฟิตเนสนี้ก็จะมีลู่วิ่งนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมากมาย ด้านหน้านี้ก็จะเป็นกระจกด้วยเวลาเที่ยงนะครับ นี่ก็จะบ่ายแล้วครับ อากาศก็จะร้อนนิดนึง ห้องฟิตเนสนี้ก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังมี machine ตัวเครื่องออกกำลังกายนะครับ ตามสัดส่วน แล้วก็มีดัมเบล มีลูกเหล็ก สุภาพบุรุษนี่สามารถเลือกเรียกที่จะยกน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ที่นี่เป็นระบบเกลือ มีความลึกอยู่ 1.2 เมตรนะครับ 120 เซนติเมตรนะครับ มีความยาวถึง 15 เมตรกันทีเดียว ว่ายจนเหนื่อยนะครับ ไปกับ ด้านข้างนี้ก็จะมี พื้นที่ล้างตัวก่อนขึ้นลงสระนะครับ เป็นฝักบัว แล้วก็จะมีซุ้มไว้นั่งพักผ่อนนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหา Condo ที่อยู่อาศัย ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกกรุงเทพ ใกล้สถานี MRT และเดอะมอลล์บางแคเพียง 3-5 นาทีเท่านั้น และกำลังเปรียบเทียบราคา Condo อยู่ในย่านนี้ Plum Condo บางแคที่นี่เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ